ครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน วันนี้อาจารย์จะพูดถึงสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ ที่มีลักษณะ dx by dt แล้วก็เป็นสมการลักษณะอย่างนี้นะครับ จุดมุ่งหมายของเราก็คือ เราก็จะ หาคำตอบนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะหาคำตอบได้ออกมาเป็น ฟังก์ชันของความเข้มข้นของสบู่นะครับ ที่แกน x เนี่ยเป็นเวลาแล้วก็แกน y เป็นความเข้มข้นของสบู่นะครับ หน่วยกรัมต่อลิตรนะครับ ก็สมการที่1เนี่ยแก้แล้วก็จะได้สมการที่ เขาเรียกสมการที่เป็นคำตอบเป็นสมการนี้นะครับ 10.741343 นะครับ บวก 39 ก็คือที่ความเข้มที่เวลาเท่ากับ0เนี่ยสบู่มีความเข้มข้น 50 กรัมต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึง ลักษณะตัวนี้เลยนะครับ ก็คือสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ ก็จะมีการแก้สมการเนี่ยได้หลายวิธีนะครับ วิธีแรก ที่เราพูดถึงก็คือการแก้โดยใช้ความสามารถด้านคณิตศาสตร์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คืออุณหภูมิเทียบกับเวลานะครับ ก็จะแก้คำตอบก็จะมาลักษณะนี้นะครับ ก็จะต้องพอต แกน x เป็นเวลาแล้วก็แกน y เป็น อุณหภูมินะครับ แล้วก็มีลิงก์ของ YouTube นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการแก้โดยใช้วิธีเชิงตัวเลขนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 วิธีนะครับ วิธีแรก ก็เรียกว่า Euler นะครับ ก็คือลักษณะของฟังก์ชันเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น f นะครับ เป็นแกน y แล้วก็ไอตัว แกน x เนี่ยก็จะเป็นตัวข้างล่างนะครับ เป็น x แล้ว ก็คือเราต้องมีค่าเริ่มต้นครับ นะครับ ค่าเริ่มต้นก็จะเป็นตัวบอก เพราะว่าตัวเนี้ย y ของค่าต่อไปก็จะเท่ากับ h นะครับ h ก็คือ ความกว้างของที่เราจะขยับ แกน x ไปนะครับ ว่าขยับน้อยขยับมากนะครับ ปกติถ้า h เนี่ยมีค่าน้อยคำตอบเราก็จะเป็นคำตอบที่ ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วก็คูณกับค่าฟังก์ชัน ที่ ของ จุดที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Euler นะครับ Euler method แล้วก็วิธีที่ 2 จะเป็น modify Euler method นะครับ modify Euler method ก็จะใช้ 2 จุดครับ จุดที่แล้วใช่ไหมครับ จุดเดิมใช่ไหมครับ อันเนี้ยจุดเดิมแล้วก็จุดถัดไปเนี่ยก็เกิดจาก Euler อีกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นค่าฟังก์ชันที่จุดถัดไปนะครับ ก็เป็น h นะครับ แล้วก็ เป็นจุดของแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าใช้ 2 จุดเห็นไหมครับ จุดนี้เป็น slope 2 จุด ก็หาค่าเฉลี่ยก็คือหาร 2 แล้วก็คูณกับ h ที่เป็นผลต่างของแกน x ของเรานั่นเอง แล้วก็ y เดิมนะครับ อันนี้คือ y ใหม่ แล้วก็ y เดิมเห็นไหมครับ y เราต้องรู้จักค่าฟังก์ชัน ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ อันนี้เป็น modify Euler method นะครับ ก็จะใช้ 2 จุดมาหาค่าเฉลี่ย ตัวนี้ก็เลยหาร 2 นะครับสำหรับวิธีสุดท้ายที่เราเรียนก็คือ fourth order Runge-Kutta method นะครับ ก็คือใช้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ มี 4 จุดเห็นไหมครับ มีจุดที่1นะครับ จุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ จุดที่ 2 ก็จะมันค่อนข้างยาว ก็จะเป็นค่าฟังก์ชันของจุดที่ 2 แล้วก็จุดที่ 3 แล้วก็จุดที่ 4 ตัวนี้หาร 6 เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรนะครับ อันนี้ใช้ k1 ตัวเดียว อันนี้ 2 ตัว อันนี้ 2 ตัวเป็น 5 แล้ว แล้วก็นี้ตัวเป็นที่ 6 นะครับ ก็คล้ายๆกันก็คือ ค่าฟังก์ชัน ของตัวถัดไปนะครับ ของตัวถัดไปก็จะเท่าตัวเดิมบวกกับค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยของ slope แล้วก็คูณกับ เดลต้าที่เป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้ เราลองยกตัวอย่างก็คือถ้าสมมติค่าฟังก์ชันเราเป็นตัวนี้ dx by dt นะครับ อันนี้คือ x ความเข้มข้นของสบู่เนาะ แล้วก็แกนแนวนอนเนี่ยเป็นเวลาที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าวิธีการ ทั้ง 3 ตัวเนี่ย อันนี้ในเคสนี้เราใช้ delta t เนี่ยเป็น 0.5 นะครับ เป็น 0.5 นะครับ ก็จะเห็นว่าทั้ง 4 ตัวนี้จะเป็นคำตอบสีน้ำเงินนะครับ เป็นคำตอบที่แท้จริง นะครับของตัวนี้นะครับ ค่าวิธีการเชิงตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นอีก 3 4 ก็คือสีแดงเป็นออยเลอร์มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ก็จะแกว่ง แกว่งน้อยกว่ามากกว่าค่าที่แท้จริงเนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ modify ก็จะเรียบขึ้น modify Euler ก็จะเป็นสีเหลือง นะครับ ก็จะเรียบขึ้น แล้วก็ ในเคสนี้ในสมการนี้แล้วก็ delta t เท่ากับ 0.5 เนี่ย ก็ fourth order Runge-Kutta เนี่ยก็จะเป็น วิธีการประมาณค่าที่ใกล้เคียงกับค่าที่เป็นจริงนะครับ แล้วก็ ถ้านักศึกษาเนี่ยเปลี่ยน delta t น้อยลงนะครับ ส่วนใหญ่ แล้วคำตอบก็จะใกล้เคียงคำตอบที่แท้จริงก็คือสีน้ำเงินเนี่ย มากขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการ หาคำตอบนะครับ แล้วก็ จริงๆบางครั้งเนี่ย modify Euler เนี่ยก็จะดีกว่า Euler นะครับ แต่ว่าเคสนี้ก็ จะเห็นนะว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ ข้อเสียของ Euler ก็คือว่ามันจะแกว่งเห็นไหมครับ มีทั้งค่าที่น้อยกว่าค่าที่เป็นจริง แล้วก็ค่าที่ มากกว่า แต่ตัว modify เนี่ยค่อนข้างเรียบ เพราะใช้ 2 จุดทีเดียว โอเคสำหรับคลิปนี้อาจารย์คิดว่าเพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันไป ในคลิปต่อๆไปนะครับ